เอาคอก
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกัน
นี่ครับ ผมไล่ควายออกคอก
พ้อกันอยู่อ่างครับ
ไปไปเข้าไป
ค่อยนะกำลังไล่ควายเข้าคอกครับ
ไปไปเข้าไป
มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องหากินยามคืน
การกิริต
ไปการแมงกิลีดว่าซั่นเราเห็นแมงกิลีดหลายหลายครับ
หลายแท้
อืม ก็เลยสิพาพี่น้องไปการลองเบิง หากินยามคืนลองเบิงครับ นี่น้ำเดินเลยครับ
ย่างเบิ่งมันคือหลายบัดการเบิ่งมันสิหลายบ่
อืม น้ำเดินอ่างนี่แหละ
หลายแท้
อืม
ย่างเบิ่ง
น้ำแห้งลงครับ นี่อัปเดตสมาชิกหน่อย ออกไม่มือนั่นก็สองครับหังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> บ่ทัน นิดหน่อย ใหญ่ๆแล้วก็กินนมก็มี ทั้งน้อยทั้งใหญ่ครับ มื้อนั้นมือมือปลูกเห็ดนะครับมือปลูกเห็ดออก สองเลยมื้อนั้นหังบ่ได้ถ่ายเบิ่งค่าแต่ค่าแต่ปลูกเห็ด เพิ่นไปออกในน้ำบ่พ่อ
ออกจากน้ำคนแล้ว
อืม เฮียพ้นก็นั่งอยู่พุ่นครับ นั่งอยู่เถียงพุ่นได้หยังบุมากินแลงตำบักแตงมาแล้วว่ะ
หุงก็ได้แตงก็ได้นี่
ตำแตงบ่ฮู้ เฮียพ้นบ่ไปนำดอกแล้วว่ะเราบ่เห็น อยู่พุ่นครับมองมองสอนแมงดามองสอนแมงดาก็อยู่พุ่นครับทางพุ่น ครับเดี๋ยวพุ่นละ จังพอกันมื้อแลงวะเนาะมันเริ่มมืดก็ออกแล้วพอ
ออกกันเลยมันก็อีก
อืม อืมว่าแต่
ขึ้นแล้วมันห้องกัน
ว่าแต่มันเบิดแสงตะเวนนี่กันนี่ละ
เมียน
จังถามเบิ่งนำกันครับครับสวัสดีนะมือกันครับ มาออกมาก่อนเพื่อน ได้หลายตัวแล้วไหมนี่ นี่ เริ่มออกแล้วครับว่าแต่ ว้าว ได้สี่ห้าตัวเด้ มา ว่าแต่เริ่มมืดมันก็ออกแล้ว น้ำเดินอ่าง ไปครับ อืม โอ้ย ไข่ครับมึงเนี่ย มันอ้วนนี่นี่ ตัวใหญ่เลย ครับ ตัวเมียอีกแล้วครับ อืม หนึ่งตัวครับ นี่แม่ไข่ครับ โอ้ยนั่นตัวหนึ่ง เต็มนี้แล้วไปแล้วไปแล้วครับ นี่ อีกตัวหนึ่งครับนะ เอ้า อีกตัวหนึ่ง อืมทรงคืออยู่ครับ นะ นี่บอล อู้สองตัวครับสองตัวสองตัว นี่ นี่ตัวนึง ย่างกลับไปกลับมาก็เห็นอยู่ครับ นี่ไหม นี่ หลายอยู่เนาะ ไฟนะพันมาอยู่เราเก็บอู้ฟูฟูฟู เรากินข้าวอยู่ กินข้าวแรงอยู่ครับ โอ้ตัวเมียแม่อ้วนๆซะละ
จักหน่อยแลงแลงมันก็ลงไปอยู่อ่างพู้นล่ะ
อืม ก็ไปเรื่อยๆเนาะ อืมได้แล้วครับ แมงจีรีดที่หาได้ครับ เอาลวกไป เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามาแกงครับลวกใส่ตู้ไว้ซะก่อนเนาะ อืมได้หลายเติบครับ ครับหลังจากไปเบิ่งก้านจิ้งหรีดมาเมื่อคืนแล้วก็เอามาลวกไว้ครับนี่อันที่ลวกไว้แล้วก็เอามาเก็บผักหวานมายานี่ครับนี่ เก็บผักหวานมานี้มาเบิ่งจิ้งหรีดเฮา แกงจิ้งหรีดครับมื้อนี้ แกงจิ้งหรีดจิ้งหรีดแล้วก็ใส่เห็ดขมครับ ใส่ผักหวานนำส่วนอันนี้สิเป็นอีกหนึ่งเมนูครับ ใส่พี่น้องเบิ่งเมนูนี้ซะก่อนน้องน้ำยานางไว้แล้วครับไป ไปแกงเห็ดใส่ผักหวานใส่จิ้งหรีดนำกันครับนี่จิ้งหรีดวัตถุดิบหลักเฮา แกงแมงจิ้งหรีดนำกันครับ ใส่เข้าไป ข้าวเบื่อ พริก ผงนัวครับแล้วก็ น้ำปลาร้าลงไป น้ำร้อนแล้วใส่ จิ้งหรีดของเราลงไปเลยครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเห็ดขมครับ แกงจิ้งหรีดใส่เห็ดขม ใส่ผักหวานครับผักขาลงไป ผักหวานอ่อนๆครับ อาหารป่าหาง่ายๆครับ อื้อหือ น้ำลายไหล หอมผักหวานครับ มาได้แล้วครับ อืมน่ากิน จิ้งหรีดมีแต่แม่ไข่ครับ อืมได้แล้ว นี่แหละครับ อาหารพื้นบ้านง่ายๆครับ แกงแมงจีหรีดใส่ผักหวานครับ ไปหาง่ายๆนำกันเมื่อคืนนี่ครับจั่งใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อครับ เหลืออีกหนึ่งเมนูจั่งสิเฮ็ดดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับ ซั้นก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าวกันมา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  นี่ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า แซ่บครับ นัวดี